สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูบุ้งอีกแล้วนะคะ เรายังเรียนออนไลน์อยู่นะคะ เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา เชื้อตัวใหม่ที่ชื่อว่าเจ้าโอมิครอนเนี่ยยังอยู่แล้วก็มีผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆออกจากบ้านหรือจำเป็นต้องไปที่ไหนจริงๆ ให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ขยันล้างมือบ่อยๆก่อนจะหยิบจับรับประทานอะไรนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันในสถานการณ์ที่มันปกติ เด็กๆกับครูบุ้งก็จะได้มาเรียนห้องเรียนเหมือนเดิม เราจะได้มาเจอหน้ากันเหมือนเดิม เอาล่ะ สัปดาห์นี้เราจะไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่า วันครู วันครูคือวันอะไร เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องมีวันครู เดี๋ยวคุณครูบุ้งจะเล่าให้ฟังแล้วเราค่อยๆไปทำความเข้าใจกันนะคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ ความสำคัญและความเป็นมาของวันครูนะคะ วันครูจะตั้งขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ให้จัดวันครูขึ้นให้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมกราคมของทุกปีเลย เป็นวันที่เราจะมาระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคยให้ความรู้ อบรมสั่งสอนเรามา วันครูไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่จัด ยังมีประเทศอื่นๆทั่วโลกที่จัดเลยค่ะ วันครูโลกก็มีเหมือนกันนะคะ วันครูโลกจะตรงกับวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีเลยค่ะ แต่ประเทศไทยเราจะจัดในวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี จะมีกิจกรรม เอ่อ กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมเฉลิมฉลองให้กับครู หรือกิจกรรมที่กล่าวคำปฏิญาณ เอ่อ และระลึกถึงพระคุณครูในวันครูนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมคลิปตัวอย่างของการจัดกิจกรรมในวันไหว้ครูกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขต
และสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักความสำคัญและความเป็นมาของวันครู พร้อมทั้งกิจกรรมในวันไหว้ครูแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ ขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่ได้รับในวันนี้ พร้อมทั้งการทำแบบฝึกหัดให้ถูกต้องและสวยงามด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมตอนที่เด็กๆมาส่งนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ